สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะอ่าในวันนี้ก็เป็นวันที่ผมเฝ้ารอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามีคำตอบกัน แค่นึกถึงก็ตื่นเต้นแล้วอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะนี่ก็อยู่กันใน ไอ ดีตัวแรสุดโหดนะ และสิ่งที่ผมรอคอยอยู่นั่นก็คือ การส่งเรือนั่นเองนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน <laughs> อยู่ไหนวะ เอ้ยมันอยู่ไหนวะ ขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่า นางฟ้าทะเลมีอยู่สิบเก้าเศษนะครับ แล้ววันนี้มันก็เป็นวันที่มันรีเรือนะครับทำให้เราสามารถแลกเศษนางฟ้าทะเลได้อีกหนึ่งเศษ ดังนั้นเราก็จะได้นางฟ้าทะเลมาใช้กันแล้วนะครับ เออไอดีนี้แบบแทบจะไม่เติมเลยนะ แล้วก็มีนางฟ้าทะเลใช้กับคนอื่นเขาแล้วอะโอ้แค่นี้ก็โคตรสุดแล้วนะครับ อ่าเป็นตัวอย่างให้กับคนที่งบน้อยหรือว่าดวงเกลือนะครับ สายฟรีอะไรต่างๆเนี่ยดูไอดีนี้เป็นแนวทางได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่า การได้นางฟ้าทะเลในไอดีตัวแรกมันเป็นยังไง นี่นะครับ ก็แนะนำว่าพยายามส่งเรือกันนะ แล้วก็ดูนะครับว่าเศษเราได้เท่าไหร่ แล้วก็มาแลกกันตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะใช้แต้มแรกทั้งหมด สองพัน แต้ม มันก็จะได้นางฟ้าทะเลมาหนึ่งเศษนะครับ ถ้าเก็บแบบว่าดวงเกลือๆนะ แบบว่าเราเปิดไม่ได้เศษนางฟ้าทะเลเลยเนี่ยใช้เวลาเก็บประมาณสองเดือนนะครับ คือได้นางฟ้าทะเลแน่นอน แต่ถ้าเราเปิดได้มาหนึ่งเศษก็จะประหยัดเวลาไปสามวันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะว่าอ่าเราขาดอีกกี่เศษแล้วก็มาค่อยๆส่งเรือนะครับ เดี๋ยวก็ได้ นี่ดีกว่ามาดูกัน คลื่นทะเลซัดสาดอยู่เสมอ cutscene ที่ผมชอบที่สุดนะครับ อ่าความฝันของใครหลายๆคนนะ โอ้โหสุดยอดอะ คนสุดยอดคุกกี้นางฟ้าทะเล โอเคมา ได้เวลาเอาคืนพวกที่มาตีเราแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะต้องปั้นให้มันสุดก่อนนะ เดี๋ยวจะยัดลูกกวาดให้เต็มที่เลยอ้าวอัพกันเลย เลเวลห้าสิบได้ไหมโอ้โหไม่ถึงว่ะเพื่อนๆได้แค่สี่สิบสี่เองอะ ก็เอาไปอัพตัวอื่นหมดนะอ่ะสี่สิบสี่ก็สี่สิบสี่นะครับผง skill ได้สิบแปดว่ะ เฮ้ ปั้นทั้งทีต้องปั้นให้สุดดิวะ ทำไมผง skill มันยังขาดอยู่ผมว่าผมเก็บดีแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแพ็คอะไรไม่เอาแล้วไปดูนี่ก่อนโอ้โหโอเคครับอะไรก็เป็นใจนะวันนี้ผง skill เป็นของสายระเบิดด้วย ถ้างั้นก็ไปลงด่านเอาผง skill กันนะครับ ตอนแรกคิดว่าเก็บมาดีแล้วนะเออ ต้องใส่นับผิดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะเก็บแค่แป๊บเดียว นี่ก็เป็นสิ่งที่คนดวงดีจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้ความพยายามในการเก็บเศษในการส่งของแลกมา มันเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่วันนี้เราได้มาใช้แล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็นแบบอ่าเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะ ที่ยังเปิดไปได้นางฟ้าทะเลแล้วก็ท้อจนคิดว่าเออเลิกเล่นดีไหมเราไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา ผมก็แนะนำนะว่ามาดูคลิปนี้แล้วเพื่อจะได้กำลังใจนะครับ เพราะผมก็ปั้นไอดีนี้มาเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่งบน้อยนะครับอ่าหรือว่าเติมน้อยนะ ก็สามารถเติบโตไปกับไอดีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนอัพผง skill เต็มเลยดีกว่านะ โอเคครับ แล้วก็ได้ผง skill มาเต็มที่แล้ว อัพไปเลย ได้สูงถึงเลเวล สี่สิบสี่ เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ต่อมาก็น่าจะเป็นท็อปปิ้งนะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นโจมตีสาม cool time สองนะครับ อ่ะ ท็อปปิ้งก็วันนั้นบวกไปเยอะนะ ที่เราทำคลิปสอน อ่ะ บวกดูออฟลองอะไรไปอะ อัพไปตั้งเยอะ ไม่รู้มันจะเหลือให้เราไหมนะ ลองดูก่อน ใส่ชิ้นไหนดีว่า cool time ก็คงจะไม่ได้บวกแล้วนะครับ ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะ อ่า อันนี้น่าจะดีนะครับ พลังโจมตี สองจุดเก้า อ่า โอเค อืม สวยงามครับ ขาดแค่ออฟลองลดความเสียหาย ที่เหลือเราก็ต้องไปตามล่าเศษท็อปปิ้งเพิ่มนะครับ โดยการย่อยระดับ rare นะ นี่ อือหือ โอ้ ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้นะ ได้ถึง พันสองร้อย นะครับเพื่อนๆ อ่า เรามีทรัพยากรในการปั้นและ แล้วก็ อ่า หาท็อปปิ้งสีแดงเลย เราจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับนางฟ้าทะเลของเรา นี่เห็นไหมท็อปปิ้งผมโคตรเยอะอะไอดีเนี้ย <laughs> ลงด้านเอาของอย่างเดียวนะ วันๆก็แค่เข้าไปฟาร์มนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวก็ตีบวกก่อนละกันนะครับ พยายามหาท็อปปิ้งที่ดีนะ เดี๋ยวตัดไปตอนตีเสร็จเลยละกัน ตีบวกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาสามชิ้นดีๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่สุดอะมันไม่ได้เอ่อออฟลองที่ดีนะครับ ไม่ได้ลดความเสียหายที่ผมต้องการเลย แต่ก็ใส่ไปก่อนละกันนะ เพราะเศษท็อปปิ้งเราก็หมดแล้วด้วย อ่ะ ประมาณนี้ก็พอเล่นได้ไปก่อนละกันนะครับ เสียดายนิดนึงนะ เพราะว่าเศษเรามีต้องพันสองเนอะ ตีบวกอันดีๆไม่ยอมออกเลย โอ้โห โคตรเศร้า เศร้าจัด อ่ะ เดี๋ยวก็ไปเอาลองไปเล่นลุย rank กันดีกว่านะครับ เห็นน้องๆถามว่า เออ ตัวแรงนี่ลุย rank ดีไหม เดี๋ยวก็ลองเอาไปลุยให้ดูเลย ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไอดีนี้ นานๆที่จะมาลุย rank นะ อ่ะ เอานักสำรวจออกนางฟ้ามา เลเวล สี่สิบสี่ ไม่รู้จะไหวไหมนะครับ ทีมนี้เป็นระดับสีแดงมันคือ rank อะไรวะ ผมจำไม่ได้นะ ลองตีดู ลองตีดู มีแวมไพร์ด้วย บึ้ม โอ้โห ครั้งเดียวหาย นี่นะครับ ความแตกต่างของทีมที่มีนางฟ้าทะเลกับทีมที่ไม่มีนะ มันแบบชัดเจนอะเป็นตัวโกงแบบโคตรโกงนะครับ ดังนั้นก็ควรจะต้องมีกันนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็พยายามไปส่งเรือเอา ไม่ท้อนะครับ ค่อยๆทำ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองเท่านั้นก็พอนะครับ ลองดูทีมนี้ดิ คุณ บี บี เอ็ม เอ็ม สองสามศูนย์หนึ่ง นะครับ ทีมเขาก็ค่อนข้างจะดีนะ ตัว epic หมดเลยไม่รู้จะไหวไหม เพราะว่านางฟ้าเรามันเลเวลน้อยมากนะครับ อาจจะโดนเขาซัดแตกเปล่า เอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่าทีมนี้ บึ้มมัน บึ้ม โอเค นี่ดูแบล็คเบอร์รี่นะครับ skill แรงมาก <laughs> แล้วเดวิลเนี่ยสามารถลดความเร็วการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เป็นไง เล่นเข้าท่านะครับ เดี๋ยวรอดูถ้วยเลย สิบถ้วย โอ้โห <laughs> แรงนี้ได้สิบถ้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้า master ได้ขนาดนี้นะแม่งสวรรค์เลยอะ master ได้ครั้งละถ้วยนะเพื่อนๆ เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินสามถ้วย เล่นยากมากนะครับ เออ โห นี่ผมไม่เคยดูทีมตั้งรับเลยนะเนี่ย จัดเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอานางฟ้าใส่เลย นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องปิดตัว ปิดนางฟ้าตัวหนึ่งอะ ถ้าปิดอะโวคาโดเขาก็จะเห็นเปียวนิลาเรา เออ ควรจะให้เห็นตัวแรเยอะๆนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้าปิดเดวิลก็จะเห็นอะโวคาโดกับแบล็คเบอร์รี่ มันก็ยังน่าตีอยู่นะ เอานี่ดีกว่า เออ เออ แบบนี้เลยดีกว่านะ ให้เห็นสามตัวไปเลย <laughs> มีแต่ตัวแรนะครับ เฮ้ย ทีมตั้งรับก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่า นี่ผมไม่ได้เช็คเลยนะ เพราะว่าไอดีเนี้ยไต่ rank ไปเมื่อต้น season นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ยาวเลยนะ เออ ก็กันได้ดีพอสมควรเลยนี่ว่า ระดับ epic มาติดเรียบ <laughs> นี่เมื่อวานโดน เอ่อ แก้แค้นแล้วก็แพ้นะครับ โอ้ diamond สามว่าลืมดูอาจจะไม่ไหวนะ ระดับ diamond นะครับ แต่เลเวลเราหกสิบหมด ฝั่งนู้นมีนางฟ้าทะเลด้วย โอ้โห แตกดิครับ รออะไรอะลืมใส่ขนนกด้วยนะ เนี่ยนะครับ นางฟ้าทะเลมันยังเปาะอยู่อะ ถ้าดาวเดียวนี้ก็เล่นลำบากนะ ในการเจอกับพวกที่เลเวลพอๆกันเนี่ย เสียเปรียบมาก ลบสองถ้วยเลย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนสมบัติก่อนนะครับ สมบัติมันยังไม่เอื้อนะ แล้วเขาก็เลเวลค่อนข้างจะสุดด้วย นี่ลองดูแต่ละทีม ทีมนี้ก็หืม ยังสู้ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่านางฟ้าเรายังเลเวลน้อยมากๆอยู่ แต่ละทีมก็โดนกับดักไป เพราะว่านักสำรวจนี้ไปงับตัวอ่าตัวฮิวเขานะครับทำให้เขาฮิวไม่ได้นะ สไตล์คล้ายๆกับเค้กเวลเวทนะครับ แต่ว่า จะเป็นเค้กเวลเวทที่ cool time ไวนะ อ่าโอเค ใส่ขนนกเป็นที่เรียบร้อยครับ ลองตีดูนะว่าจะไหวหรือเปล่า คนเกาหลี นี่โอ้โหเขามีนางฟ้าทะเลด้วยบึ้มไปดีแล้วลองดูนะครับพอใส่ขนนกอ่าเห็นไหมพอใส่ขนนกเนี่ยนางฟ้าทะเลตายมันจะฟื้นมาระเบิดทันทีนะครับ นี่คือข้อดีของทีมที่มีนางฟ้าทะเลเลเวลน้อยๆนะเพราะว่าตัวที่ตายตัวแรกเนี่ยจะเป็นนางฟ้าทะเลนะครับเก้าถ้วยครับเพื่อนๆสุดปะละเออ ทีมระดับแรงนะครับตบตัว epic เป็นว่าเล่น มาลองดูมาลองดู จริงๆทีมผมเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องขึ้น diamond ได้แล้วนะ <laughs> ดองเลเวลไว้เยอะนะครับ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบ ตูมเอาดิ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 เค้กเวลเวทอ๋อหายหายดิครับ ไปไหนกันหมดวะอยากโดนตีอะตูม <laughs> โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่า คลิปนี้ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้นางฟ้าทะเลนะก็ขอให้เปิดได้ทุกคนนะครับแล้วก็ไปแรงสูงๆกันได้ทุกคนนะลาไปก่อนนะกันละครับสวัสดีครับ